รถออกห้างนะคะ ประวัติศูนย์นะคะ พบเจอการ maintenance นะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเลยนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ ไม่มีกออย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถคันจริง ก็มาเจอเจอกันได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ไม่ต้องกำเงินมาเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เตรียมเอกสารให้ครบพอนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ด้วยกรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามานะคะ มีวิ่งไปเซ็นเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดไหนไกลๆออกได้หมดเลยนะคะ เอกสารและรายได้อาชีพชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ แล้วตอนนี้ยังมีในส่วนของบริการส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ลูกค้าขาหมดเขตวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นเองนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ รีบเลยค่ะ คันนี้มีคันเดียวและเข้ามาใหม่ด้วย รถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าขาถ้าสนใจรีบ รีบโอนจองล็อกรถไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใบบัวในช่องของรถยนต์มือสองคัดเกรดกับเซลล์ใบบัวค่ะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ TOYOTA YARIS นะคะ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ บอกเลยราคานะคะป้ายแดงนะตอนนั้นเนี่ยอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลย วันนี้นะคะเพชรยนต์นำมาตั้งจำหน่ายแล้วนะคะ ราคาขออุบไว้ท้ายคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวใบบัวจะแจ้งให้ทราบนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ เลขไมล์ขับไปแล้ว หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถได้ชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้ชุดแต่งมาครบแล้วนะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดแต่งตัวถังกอเลขไมล์แต่อย่างใดนะคะ รถที่เราเนี่ย มาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ มาเริ่มกันที่ไฟส่องสว่างคู่หน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นโคมเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าโคมแท้เดิมเลย ไม่มีรอยร้าวรอยแตกรายงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไฟแบบ multi-reflector ไส้แบบฮาโลเจนนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวไฟหรี่มาให้แล้วในโคมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยนะคะ สีเทา silver แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ สีตรงตามในเล่มนะคะ สีส้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย คันนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าขาแต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ในราคา สาม แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะคะ ยางปีใหม่ไมล์น้อยได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะนะบอกเลยว่าที่เราเนี่ยคัดรถสวยๆนะคะ เกรดดีเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปที่ไหนเลยซื้อที่เราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนอ่ะมาเริ่มกันนะคะในส่วนของล้อแม็กต่อเลยล้อแม็กคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะแม็กอัลลอยสี่รูแบบนี้แม็กไม่มีซ่อมไม่มีทำสีนะคะลูกค้าขานะให้ดูเลยคันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะได้เป็นยางมิชลินเลยนะคะ ซีรีส์ยางที่ได้มานะคะจะเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ นะคะ อาร์ สิบห้า เป็นขอบ สิบห้า นั่นเองนะคะได้เป็นยางปี ยี่สิบ นะคะสัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด เลยนะคะสภาพดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆนะคะซุ้มล้อด้านในได้เป็นซุ้มล้อเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมโช้คเดิมยังมีในส่วนของตัวอ่าตัวรอยเมคสีอะค่ะลูกค้าจากโรงงานเลยนะจุดเมคอาร์ตเดิมๆนะคะเรียงกันสวยๆเลยครบทุกจุดตัวน็อตไม่มีใครขยับเลยนะคะในส่วนของตัวซีลนะคะรอยซีลต่างๆเชื่อมต่อตัวถังก็ซีลเดิมแท้แน่นอนค่ะลูกค้าค่ะกล้าการันตีเลยนะต่อมาในส่วนของด้านข้างนะคะด้านข้างตัวรถจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างแก้มนะคะแล้วก็กระจกจะได้เป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะลูกค้าค่ะมือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันสีส้มแบบนี้เลยสีสวยงามมากกระจกนะคะเป็นบานเดิมแท้ทั้งสี่บานรอบคันเลยนะคะติดตั้งในในส่วนของฟิล์มให้แล้วและเป็นกระจกบานเดิมเลยมาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยนะคะนะให้ดูทุกจุดเลยลูกค้าขากระจกบานเดิมต้องมีตัวหนังสือโตโยต้าแบบนี้ครบทุกจุดนะคะนะสำหรับคันนี้มีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าขาบอกเลยว่าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะติดมาให้ทั้งสี่บานแล้วพร้อมกับฟิล์มรอบคันนะคะเดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของด้านท้ายด้านท้ายรถนะคะโคมไฟเป็นโคมเดิมๆโดยสวยกิ๊กเลยลูกค้าค่ะโคมเดิมแท้แน่นอนไม่มีรอยร้าวรอยแตกรายงานนะคะการันตีได้เลยว่าไม่มีการเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะด้านหลังก็ติดสเกิร์ตให้รอบคันเหมือนกันและยังมีในส่วนของไฟทับทิมตรงกันชนด้านท้ายอีกสองจุดเซ็นเซอร์ถอยหลังอีกสองจุดนะคะบอกเลยว่าการกะระยะถอยหลังบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นกังวลอย่างแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะมือใหม่หัดขับนะคะในส่วนของด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาด้วยนะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามเสาอากาศแบบสั้นแล้วก็กระจกด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกบานเดิมเลยลูกค้าติดฟิล์มมาแล้วรอบคันเหมือนกันนะคะมาพร้อมกับระบบไล่ฝ้านะคะตัวหนังสือยาริสนะคะโลโก้โตโยต้าจากโรงงานตัวหนังสือตัว E ก็อยู่กันครบๆเลยคิ้วด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นคิ้วสีเทา silver ตกแต่งมาแบบนี้นะคะคันนี้บอกเลยถ้าลูกค้าสนใจต้องรีบจับจองเลยเพราะรถมีคันเดียวนะคะลูกค้าค่ะเข้ามาเร็วไปเร็วนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะนะคะลูกค้าบอกเลยได้คันนี้ไปสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าค่ะไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วขับใช้งานได้เลยออกรถที่เรายังมีในส่วนของอ่า เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูของเหลวให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของทำความสะอาดภายนอกภายในให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถึงดิวเปลี่ยนเปลี่ยนถึงดิวเช็คเช็คให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะ จุดไหนนะคะ เราทำให้หมดทุกอย่างเลย แล้วมีการรับประกันหลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยนะคะ แล้วก็ออกรถกับใบบัวเนี่ยแถมในส่วนของฟรีค่าบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่ง ปี ฟรีไปเลยลูกค้าไม่ต้องไปกังวลไม่ว่าจะรถ ยางรั่วยางแตกน้ำมันหมดขับไปแบตเตอรี่รถสตาร์ทไม่ติดรถล็อกลืมกุญแจนะคะ โทรหาเขาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ เพราะว่าตัวนี้มูลค่า ห้าพัน บาทเลยนะ ลูกค้าออกรถกับใบบัวบอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วมีขับฟรี หกสิบ วัน มีส่งรถฟรีรถสไลด์ฟรีอีกด้วยนะลูกค้าขามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้นะ ลูกค้าขาอยากมีรถใช้กลับบ้านต่างจังหวัดตอนนี้นะคะ รีบเลยห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวใบบัวพาชมต่อเลยในส่วนของด้านในรถนะคะ เปิดมาด้านในรถนะคะ คุมโทนความเป็นสีดำเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าค่ะ ด้วยความเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู แต่รถไม่ได้เล็กตามที่คิดนะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางโครงสร้างโปร่ง นั่งแล้วไม่รู้สึกอึดอัดอย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของด้านแผงประตูฝั่งคนขับได้ระบบเปิดปิดกระจกขึ้นลงทั้งสี่บานออโต้ด้านฝั่งคนขับ ระบบเซ็นทรัลล็อก ระบบล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ในส่วนของปุ่มต่อมาเป็นเปิดปรับกระจกด้านในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะ คันนี้เป็นเลขไมล์แท้เดิมเลยนะคะ นะเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเองลูกค้าค่ะ อันนี้ไม่มีกอไม่มีไม่มีเปลี่ยนอะไรมาอย่างแน่นอนลูกค้า อันนี้ให้เป็นเดิมๆทั้งคันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็พวงมาลัยเดิมมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วย พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังสามก้านตกแต่งได้สีเทา silver สีเทา metallic แบบนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะลูกค้านะไม่มีรอยสีลอกรอยสีถลอกแต่อย่างใดนะคะ วิทยุเล่นได้ทั้ง ซี ดี นะคะ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ระบบแอร์ได้เป็นอนาล็อกแบบปรับมือหมุนแบบนี้นะคะ ปรับระดับได้สี่ระดับเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์อ่าในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบ ซี วี ที ขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ Duo และประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกด้วยความที่เป็นรถอีโก้คาร์เนี่ยลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ตอบโจทย์กับสถานการณ์ตอนนี้มากนะ เบาะได้เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำนะคะ เล่นลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ เบาะแบบว่าทรงสปอร์ตมากนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มียุบตัวเลยเบาะแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย ให้ดูทั้งสองข้างทั้งด้านฝั่งคนขับด้วยนะคะ บอกเลยว่าได้รถโครงสร้างเดิมนะคะ สภาพพร้อมใช้งานไปเลยนะคะ ออกที่เรานะคะ ในส่วนของเพดานหลังคาด้านในก็สะอาดนะคะ ลูกค้าขาไม่มีรอยเลอะเทอะเปื้อนเลยแต่อย่างใด เดี๋ยวให้ดูความกว้างของด้านหลังรถทางห้องผู้โดยสารกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเปิดมานะคะสำหรับภายในห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าขานั่ง สามถึงสี่ ท่านก็ยังไม่รู้สึกอึดอัดนะ บอกเลยว่าดูในกล้องเนี่ยเหมือนรถจะแคบหรือว่าลูกค้าดูแค่ในรูปเนี่ยเหมือนรถแคบแต่บอกเลยว่ามาดูในวิดีโอนี่เลยชัดๆนะรถไม่แคบอย่างที่คิดนะลูกค้าขารถกว้างมากนะภายในกว้างมากแล้วนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะคะกับใกล้ไกลนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของอ่าน็อตซอกประตูนะคะน็อตเดิมๆเลยไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีพ่นสีตามหัวน็อตด้วย การันตีได้เลยว่ารถไม่มีการถอดทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะคะที่ข้างหลังมีที่พิงศีรษะให้ถึงสามจุดเลยนะคะ เบาะไม่มีฉีกขาดไม่มียุบตัวนะคะ เบาะสีดำเล่นด้วยเส้น ด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาสวยๆเลยแล้วเบาะเนี่ยมันทรงรับกับหลังนะนั่งแล้วไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะลูกค้าคันนี้บอกเลยว่าสวยๆแล้วยืดขาได้สุดด้วยนะคะ ไม่เมื่อยอย่างแน่นอนนะคะ แล้วตรงตรงกลางยังมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองใบด้วยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าสวยจริงๆนะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยสีส้มสวยๆแบบนี้นะ เป็น TOYOTA YARIS นะคะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าถ้าเกิดถูกใจนะคะ รีบกินกลางเข้ามาได้เลย เบอร์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวค่ะก่อนจะไปชมในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวไปว่าพาแวะมาชมในส่วนของที่เก็บสัมภาระต่างๆก่อนนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่ารถแฮชแบ็กห้าประตูก็มีพื้นที่ใช้สอยในการเก็บสัมภาระได้อย่างกว้างขวางเพียงพอแน่นอน ใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ สามถึงสี่ ใบนะคะ ขนาดแบบ สิบแปด นิ้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ลูกค้าขาใส่ได้เพียงพอ แล้วยังมีในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ให้อุปกรณ์มา คันนี้ได้มาเป็นล้ออะไหล่นะคะยางอะไหล่มานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ถุงเครื่องมือต่างๆ ครบเลยนะให้ดูตัวซีลต่างๆนะคะ ซีลเดิมเลยนะคะ สีไข่แบบนี้คือเป็นซีลเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของจุดเมคอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย การันตีได้เลยว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีการถูกชนท้ายอัดก๊อปปี้ถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูกันต่อเลยในส่วนของน็อตนะคะน็อตเดิมๆเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ลูกค้าขาให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย ไม่มีพ่นสีตามหัวน็อตรอยอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วสีเนี่ย สีตรง ด้านในเนี่ยจะเป็นสีด้านนะจะไม่ได้จะไม่ใช่สีเงาอย่างตรงสีรอบตัวรถนะคะ ลูกค้าขาเป็นอีกหนึ่งจุดที่การันตีความเดิมของรถนะคะ ว่าได้โครงสร้างเดิมจริง ๆนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ ให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะ บอกเลยว่ากล้าการันตีเลยว่ารถเดิมทั้งคันจริงๆน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะ ตัวซีลเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ ลูกค้าขากดลงไปยังเจอรอยเล็บแบบนี้นะอ่านะคะรอยเล็บขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขากล้าการันตีเลยว่าเดิมทั้งคันจริงๆนะบอกเลยว่าคันนี้ลูกค้านะสวยมากแล้วก็เลยราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าขาบอกเลยว่าไม่ต้องไปซื้อที่ไหนแล้วนะมาซื้อที่บัวได้เลยผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกเจ็ดพันเองลูกค้าค่ะกรณีเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดด้วยนะคะถ้าเข้ามาคุยเรื่องเงื่อนไขและรายละเอียดกันก่อนนะคะเดี๋ยวพาชมกันต่อเลยในส่วนห้องเครื่องยนต์ค่ะค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้เครื่องยนต์ได้มาตรฐานสุดๆเลยลูกค้าค่ะเครื่องยนต์แห้งมากเลยไม่มีส่วนของคราบน้ำมันยืมตามหัวน็อตสักจุดเดียวเลยลูกค้าค่ะใบบัวให้ดูกันชัดๆเลยนะคะแบตเตอรี่ใหม่ด้วยพร้อมใช้งานนะคะนะคะแบตเตอรี่ใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะตัวซุ้มล้อซุ้มโช้คอ่ะตัวซุ้มโช้คต่างๆนะคะโช้คเดิมนะคะจุดเมคอาร์ตอยู่ครบเลยนะคะเครื่องเนี่ยฝาเครื่องไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนอย่างแน่นอน ให้ดูนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยรอยเมฆสีต่างๆตามหัวน็อตยังอยู่กันให้เห็นทุกจุดเลยนะคะกล้าการันตีเลยว่ารถที่เราไม่มีการถอดเครื่องนะคะลูกค้านะสติกเกอร์มอกยังอยู่กันให้เห็นครบเลยนะคะลูกค้าค่ะสติกเกอร์มอกเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะถ้าเกิดรถที่สติกเกอร์ไม่อยู่นะก็ต้องให้คิดไว้เลยว่ารถคันนี้มีการเก็บรายละเอียดหรือเกิดอุบัติเหตุกับรถคันนี้มาอย่างแน่นอนนะแต่คันนี้ที่เราอยู่ครบนะให้ดูน็อตข้างแก้มนะคะน็อตข้างแก้มไม่มีขยับเลยนะคะไม่มีรอยพ่นสีตามหัวน็อตนะคะลูกค้าขาให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะให้ดูถึงคานหน้ารถเลยน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยคานหน้าตรงดิ่งไม่มีคดงอไม่มีผิดโครงสร้างไม่มีผิดรูปนะคะไม่มีการชนหนักถึงเครื่องยนต์ถึงหม้อน้ำอย่างแน่นอนถึงโครงสร้างเราไม่มีอย่างแน่นอนค่ะกาการันตีกันเลยหากพบเจอประวัตินะคะชนหนักพลิกคว่ำโครงสร้างพลิกตะแคงตีลังกานะคะขับรถเข้ามาคืนได้เลยนะคะเพชรยนต์เราคืนเงินให้ด้วยทุกบาททุกสตางค์นะคะนะในส่วนของฝากระโปรงก็เป็นเดิมๆเช่นกันนะคะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะตัวแผงกันความร้อนก็เดิมๆเลยไม่มีเสื่อมสภาพนะคะสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะรอยเมคอัพกลมกิ๊กเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะซีลตัวเดิมเลยลูกค้าขาซีลกดไปเนี่ยถ้าซีลเดิมเนี่ยกดไปเนี่ยจะต้องเจอในส่วนของรอยเล็บขึ้นแบบนี้นะนะคะเพราะว่าถ้าซีลที่มันมีการผ่านการทำสีมาแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถกดลงไปได้แบบนี้มันจะต้องแข็งกระด้างอย่างแน่นอนนะคะและจุดที่สำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือตาปั๊มจากโรงงานนะคะตัวปั๊มโตโยต้าแบบนี้นะคะอยู่ให้เห็นคมชัดเลยนะคะลูกค้านะอันนี้กล้าการันตีว่าเป็นฝากระโปรงเดิมอย่างแน่นอนค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชมคลิปแล้วสนใจรถ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สีส้มสวยๆแบบนี้นะคะบอกเลยว่าค่ะว่าราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นำมาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาป้ายแดงนะตอนนั้นอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลยแล้วเลขไมล์แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะลูกค้านะเพียงแค่เตรียมเอกสารมานะคะรับรถขับบ้านได้เลยนะคะลูกค้าขามาจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะคะทักเข้ามาพูดคุยรายละเอียดได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะกิงกลางเข้ามาได้เลยนะลูกค้าท่านใดสะดวกไม่สะดวกเดินทางเข้ามาก็มีบริการวิ่งเซ็นถึงที่นะคะเตรียมเอกสารให้ชัดเจนนะคะรายได้ชัดเจนนะคะเราไปถึงที่เลยแล้วยังมีบริการส่งรถสไลด์อีกด้วยนะคะไกลๆเราส่งหมดเลยเนาะค่ะสำหรับท่านใดเข้ามาชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมรีวิวคลิปต่อไปของใบบัวนะคะสำหรับวันนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ